ครับสบายดีทุกๆคนข้าพเจ้าก็มีนามว่าบ่าวแก่คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็นั่งอยู่ซื่อๆก็บ่มีหยังเฮ็ดก็อยากกินปลาหมึกย่างขึ้นมาเนาะเฮ็ดจังได๋ล่ะเสียบาดนี้เออข้าพเจ้าก็อยากคิดอยากกินปลาหมึกย่างเนาะก็เลยว่าสิไปหาปลาหมึกมาย่างกินจักหน้อยเออก็ย่างเข้าป่าบัดนี้เนาะก็ไปหาตัดเอาไม้เนาะเอามาเฮ็ดบอนย่างปลาหมึกเนาะตัดไปตัดไปจังซี่ละอืมมันก็บ่มีเวียกมีงานเด้ช่วงนี้ก็ได้เออช่วงนี้ก็โควิดแน่ก็เลยหาเฮ็ดคอนเทนต์ผีบ้าผีบอไปนี่แหละข้าพเจ้าก็ได้เนาะเออ เออนี่แหละตัดไม้มาเป็นงามเป็นงามเนาะหักมาจ้องแยกจ้องแยกจ้องแยกอยู่ในป่านี่แหละผู้เดียวนี่แหละข้าพเจ้าก็ได้เนาะเออบ่มีเวียกเด้ช่วงนี้เออก็เฮ็ดมาลอกจอกแจ๊กมาเล็กจิกจอกไปตามธรรมชาติเนาะเพราะว่าอยากกินปลาหมึกย่างมื้อนี้ก็ได้เนี่ยก็เออเอามาก็เตรียมจะเฮ็ดกองไฟเนาะเฮ็ดอืมมีมีดมีผ้ามีปืนยิงแก๊สเนาะเออนี่แหละก็เฮ็ดมาลอกก็แก๊กมาลอกก็แก๊กชอกชอกแชกแชกไปนี่แหละเนาะตามภาษาเออ เนี่ยเนาะเฮ็ดเป็นงามแล้วก็ตอกตอกตอกมันลงไปเนาะเพราะว่าเราจะเฮ็ดบอนย่างปลาหมึกเนาะเพราะว่าเราก็จะมาย่างปลาหมึกกินอยู่นี่มื้อนี้ก็ได้เนาะเราก็เตรียมเฮ็ดบอนย่างปลาหมึกนี่เนาะเฮ็ดเป็นเฮ็ดไม้เป็นงามจังซี่แล้วก็มาตอกลงดินเนาะตอกลงดินเนาะเบิ่งข้าพเจ้าจะเฮ็ดเด้อทุกๆคนเนี่ย ตอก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 ลงไปเนาะเออจากนั้นก็เอาฟืนน้อยๆเนาะหักมาเป็นฟืนเนาะไปออยไฟเนาะ เพราะว่าเราจะก่อกองไฟเฮ็ดบอนย่างปลาหมึกอยู่นี่นี่แหละพี่น้องเอ๋ยอืม เฮ็ดจอกแจ๊กจอกแจ๊กไปแล้วตามธรรมชาติเนาะเออ ก็อยู่ผู้เดียวเนาะก็บ่มีเวียกมีงาน อืมเงินกับคำก็บ่มีเนาะช่วงนี้ก็อยากกินย่างปลาหมึกนี่แหละก็เลยเฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้องเอ๋ย นี่แหละ ถ้าเบิ่งแล้วนะปลาหมึกก็ได้ สิไปหามาใส่เพราะว่าอยู่บ้านนอกบ้านนามันก็บ่มีดอกทะลอกทะเลเนาะเราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ อยากกินย่างปลาหมึกอยู่แคมป์หนองว่าเออสร้างเป็นแล้วคนเฮานี่ก็ได้ มันก็ยากแนวบ่ยากเลยเนาะลมๆแรงๆแบบนี้มันก็บ่มีแนวสิกินเลยเนาะพูนตกบ่หุ่งก็อยู่ไกลๆพุ่นอยู่ทางหลังนี่ก็ต้นมะขามเทศพี่น้องเอ้ย นี่แหละอืม นี่อันนี้ก็เฮ็ดไม้เป็นงามเป็นงามเนาะไว้ใส่ปลาหมึกไว้คีบปลาหมึกหั้นนะเวลาเฮาสิย่างเฮาก็ต้องคีบแล้วก็เอามากาดใส่หม้องเฮาเฮ็ดหาไว้นี่เนาะทุกคน นี่แหละอืมหลังจากนั้นก็ไปหาปลาหมึกบัดนี้เออ มีก็มายามเบ็ดใช้เบ็ดไว้แล้วเนาะเป็นเบ็ดปลาหมึกเนาะอืมดึงมันขึ้นมาปั๊บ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 เนี่ยนี่ทุกคนเนี่ยปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึกแท้ๆเลยเลยนี่ทุกคนเนี่ยได้มาแล้วเนี่ย อ่าก่อนอื่นก็ต้องแก้เสือกออกก่อนเนาะเพราะว่าเราเอาปลาหมึกไปลามไว้หนองเมื่อกี้เนาะ แก้เสือกออกนี่ทุกคนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย เอาปืนจุดแก๊สมาก่อไฟเนาะอันเฮาก็เอา ชนเกิบนี่ละอืมมาเฮ็ดแนวอ้อยไฟก็ได้บ่มีเด้เนาะ มันทุกข์มันยากนี่แหละข้าพเจ้าก็ได้ อ่า ไฟนี่ก็ติดยากยากลมก็ลมนะพี่น้องเอ้ยลมชวดชาดชวดชาดอยู่ลมก็ได้เออก็ไปหาลังแก๊สมาบัดนี้มาจุด อืม มันก็ควันวืนวันวืนวันขึ้นเออก็พอได้ไคแน่ว่าเออหากลมแห้งอะไรได้ทุกคน อืม นี่แหละอืมตามภาษาวัยรุ่นบ้านนอกคอกนาเนาะเงินคำกำแก้วก็บ่ค่อยมีก็เลยไปซื้อปลาหมึกเนาะมาย่างอยากกินปลาหมึกย่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปลาหมึกก็มันก็โลก็แพงเนาะช่วงนี้ก็ได้โลนึงก็สามสี่ห้าร้อยเนาะไผสิไปกล้าซื้อไผสิไปมีเงินเนาะก็เลยไปซื้อเอาปลาหมึกในเซเว่นนั่นแหละเนาะเออปลาหมึกกรอบว่าซั่นซะเอามาก็สิย่างละอยากกินปลาหมึกย่างเนาะอืมอันนี้มันก็ห่างโพดแนบเขาแน่จักหน่อยอ่าเด้ไฟลุกๆแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเห็นก็เฮ็ดไปสอง สาม สี่ ห้าอันเนาะอืมตามภาษานี่นะวัยรุ่นบ้านนอกเขาอยากกินปลาหมึกย่างเนาะทุกคนนี่แซ่บแล้วนะข้าพเจ้าคิดว่ามันต้องแซ่บละทุกคนเลยอืมหลังจากนั้นก็ไปหาแนวมานั่งเนาะอือหือย่างปลาหมึกกินลมเย็นๆพัดวีวีหนาวๆในจังน้อยบรรยากาศก็อือหือได้เรื่องเลยนะทุกคนนี่โอ้คันไผบ่เคยได้กินนี่สิแบบว่าเสียโอกาสนี่ไปอย่างใหญ่เลยลองเฮ็ดเบิ่งเลยทุกคนแซ่บเด้อื
อืมกรอบ
ม อืมอันนี้มันบ่ทันย่างมันบ่ทันแซ่บปานใดทุกคน
อืม
มันบ่ทันกรอบปานใด
กรอบ
มันกรอบจังได้โทรมาแล้ว
คันบ่ปิ้งมันบ่กรอบไหมเนี่ย
แสบเลยนะ
มาเด้อ
กรอบกรอบกรอบขามาบ่กรอบจังได้โทรมาแล้ว
กรอบกรอบ
เลิกหนังเลิกหนัง
กรอบคันบ่ปิ้งเนี่ยมันบ่กรอบเนี่ย
เอาเก้าอี้นี่คือมันนั่งอยู่บ้าน